ก่อนที่จะตัดสินใจมาทำก็พยายามหาข้อมูลดูว่าSculptra มันเป็นยังไง แล้วก็มีราคา แล้วก็มีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ ก็หาในอินเทอร์เน็ตก็มาพบชื่อของคลินิกจิตรานะครับ จริงๆก็ดูหลาย ๆ ที่แหละ แล้วก็ได้มีการปรึกษาเพื่อนว่า เอ๊ะ เราไม่เคยทำในสายพวกนี้เนี่ยมันควรที่จะดูตรงไหน หาข้อมูลยังไง เพื่อนก็เลยแนะนำว่า ให้เราดูที่บริษัทที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สิ ถ้าเกิดว่ามันน่าเชื่อถือเขาก็ต้องสั่งผลิตภัณฑ์จากบริษัทนี้อยู่แล้ว ก็เลยเข้าไปดูที่เว็บไซต์ แล้วก็พบชื่อของคลินิกจิตรานะครับ แล้วก็มีชื่อคุณหมอที่ผ่านการอบรมกับทางบริษัทโดยตรง ก็เริ่มทำให้รู้สึก เอ๊ะ มั่นใจได้ขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าคลินิกมันอยู่ตรงไหน ก็พบว่าที่นี่มันอยู่ตรงถนนประดิษฐ์มนูธรรม เราก็เลยมีความรู้สึกเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นอีกว่า เอ้ย มันน่าจะโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ตรงนี้ ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ที่นี่ครับ